กราบสวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมเสน่ห์โตโยต้าสุรินทร์นะครับอยู่กับช่องเสน่ห์โตโยต้าพาไปชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาแสดงความยินดีกับคุณประสิทธิ์และครอบครัวนะครับกับการส่งมอบรถใหม่ Toyota Revo 2.4 Z Edition สีขาวคันใหม่คันนี้นะครับ วันนี้ก็พาลูกค้ามาตรวจรถนะฮะตรวจรถรอส่งมอบลูกค้านะครับก็ไล่ตั้งแต่ชุดความสะอาดนะครับสีสันตัวรถต่างๆนะฮะริ้วรอยนะครับก็ดูโดยละเอียดนะครับคันนี้เป็น 2.4 Z Entry นะครับ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีสวยงามมากๆนะครับมีความประหยัดน้ำมัน 15.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับมาพร้อมเจ้าตัวเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะฮะและเกียร์ถอย 1 เกียร์นะครับ ช่วงล่างก็เป็นช่วงล่างที่สีสันสวยงามนะครับโอ้ขออภัยฮะช่วงล่างสวยงามแน่ๆฮะช่วงล่างเป็นช่วงล่างที่ดีมากนะครับมีการบรรทุกที่ดีเพราะเป็นช่วงล่างแชสซีแบบชิ้นเดียวไร้รอยต่อนะครับมาพร้อมเจ้าตัวล้ออลอยขนาด 16 นิ้วนะครับเป็นแม็กแบบ 5 รูนะครับ ตัวนี้เป็นลายเดิมจากโรงงานนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบธรรมดาฮะ multi reflector นะฮะซึ่งให้แสงสว่างที่ชัดเจนยามค่ำคืนนะครับ หน้าตาสวยงามมากครับ Revo Z Edition คันนี้นะครับมือจับประตูเป็นแบบสีดำนะครับ คันนี้มีการติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับความเข้มของฟิล์มอยู่ที่ 60% บานรอบคันนะครับสำหรับบานหน้าก็ติดตั้งประมาณ 40% นะครับ สัญลักษณ์ไฮลักซ์สวยงามครับเจ้าตัว กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวตรงนี้เป็นปรับด้วยไฟฟ้าแต่ยังพับเก็บไม่ได้นะครับสำหรับ Revo Z Edition 2.4 Entry คันนี้นะครับ เดี๋ยวมาตรวจด้านในนิดนึงนะครับด้านในผมติดตั้งตัวหุ้มเบาะหนังให้กับลูกค้านะครับก็เป็นหุ้มหนังสีดำนะครับมีความทนทานแล้วก็ให้ความสวยงามให้รถมีความหรูหรามากขึ้นด้วยนะครับแผงประตูเป็นสีดำนะครับตกแต่งด้วยผ้ากับวัสดุยูริเทนชนิดเหนียวนะครับตรงนี้นะฮะซึ่งเจ้าตัวยูริเทนนี้มีการหล่อขึ้นรูปลายเสมือนหนังด้วยนะครับทำให้รถมีความหรูหรามากขึ้นด้วยมือจับเป็นแบบสีดำนะครับในการเปิดปิด เข้าออกตัวรถนั่นเองนะครับ ตรงนี้ที่วางแก้วมีให้นะครับเก็บเหรียญได้ด้วยนะฮะคล้ายๆกับรุ่นท็อปเลยนะครับ แน่นอนตรงนี้นะฮะสามารถปิดเจ้าตัวถุงลมนิรภัยได้นะครับด้วยเขี้ยวกุญแจนะครับ เบาะหนังสวยมากครับตัวนี้มีการติดตั้งแถมให้ลูกค้าฟรีนะครับ เป็นลาย Revo เลยนะครับ สามารถแคบเปิดง่ายนะครับและมีความกว้างขวางมากทำให้คุณลูกค้าเข้าไปนั่งนะครับได้อย่างสบายๆนะครับ ตัวใหญ่ก็นั่งได้นะครับ สีสันด้านในเป็นสีดำนะครับทำให้การดูแลรถนี่ง่ายมากนะครับ พื้นปูกระบะไลเนอร์ครับติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเป็นลายโตโยต้าแท้ๆนะครับเป็นพื้นปูกระบะไลเนอร์ที่ทนแรงกดทับบรรทุกได้อย่างสูงแล้วก็ ตรงพื้นที่กระบะนี่คือบรรจุได้อย่างจุใจมีการเป็นหล่อแบบเป็นลอนขึ้นรูปแบบกันลื่นได้ด้วยนะมีตะขอในการยึดเก็บของได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่ต้องผูกมัดยึดของไว้บริเวณท้ายรถนะครับ โลโก้ Z Edition ครับใช้งานได้อย่างยาวนานไม่ซีดจางแน่นอนนะครับ ไม่เหมือนสติกเกอร์ทั่วไปฮะตัวนี้คล้ายเขาเอาแผ่นเหล็กนะฮะไปรีดให้มันเล็กๆนะครับแล้วก็เอามาแปะอีกทีนึงนะครับทำให้ตัวสติกเกอร์เนี่ยอยู่ได้นานมากนะครับ แหนบซ้อนนะครับเป็นแบบ5ชิ้นนะฮะช่วงล่างตัวนี้ก็ นุ่มหนึบฮะใช้งานดีครับ ล่าสุดผมไปขับตัว Z Edition นะฮะ 2.4 Entry Auto มานะครับช่วงล่างให้ feel คล้ายๆเราขับตัว Fortuner เลยนะคือขับดีนะฮะเกาะถนนเยี่ยมเลยครับอาการร่อนไม่มีนะครับปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับ โลโก้ Toyota Chromium สวยมากครับมือจับแน่นอนเป็นสีดำนะครับด้านบนเป็นเจ้าตัวไฟเบรกดวงที่3นะครับทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ยามค่ำคืนของ คุณลูกค้ามีความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะฮะ สัญลักษณ์ Revo สวยงามมากครับ โคมไฟท้ายเป็นแบบ Multi Reflector เช่นเดียวกันนะครับเป็นหลอดแบบประหยัดไฟนะครับ ผมมีครีบฉลามตรงนี้ให้ด้วยนะครับ เจ้าตัวครีบฉลามจัดให้รอบคันนะครับช่วยในเรื่องของการรีดอากาศที่ไหลเวียนผ่านตัวรถได้อย่างดีเยี่ยมนะครับทำให้รถทรงตัวดีแล้วก็มีความเงียบมากเวลาเดินทางนะครับ เดี๋ยวมาดูตำแหน่งหลังพวงมาลัยบ้างนะครับว่าเป็นไงบ้างนะฮะ มือจับสีดำฮะใหญ่สวยมากนะครับ แผงข้างประตูฮะตกแต่งด้วยวัสดุยูรีเทนและมีการบุผ้านิดเล็กน้อยนะครับเป็นสีดำนะฮะ สวิตช์ควบคุมต่างๆเป็นไฟฟ้านะครับ central lock มาพร้อมเจ้าตัว Speed Auto Lock นะฮะความเร็วประมาณ 25-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง central lock ล็อกแล้วนะครับทำให้รถมีความปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะครับ กระจกบานประตูขึ้นลงด้วยไฟฟ้านะครับฝั่งด้านขวาเป็นออโต้ขึ้นลงมาพร้อมป้องกันการหนีบได้ด้วยนะครับ กุญแจเป็น Immobilizer นะครับเป็นระบบกุญแจแบบป้องกันกุญแจผีนะฮะเป็นลักษณะ jackknife key เปิด แล้วก็พับเก็บได้ด้วยนะครับมีปุ่มล็อกรถปลดล็อกรถยนต์ได้นะครับ มาดูเรือนไมล์นะครับเรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกนะครับเป็นสี ขาวดำนะครับตัวนี้มองง่ายใช้งานง่ายนะครับไม่ซับซ้อนนะครับ เจ้าตัวเกวัดไมล์นะฮะก็เป็นแบบดิจิตอลนะฮะถุงลมนิรภัยมีให้3ตำแหน่งครับ นี่ หน้าจอขนาดใหญ่8นิ้วครับรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay ครับจัดมาให้แบบเรียบร้อยเป็นแบบ Touch Screen นะฮะ รองรับเจ้าตัวพอร์ต USB ด้วยนะครับ Bluetooth เสียงได้ด้วยนะครับ สามารถเปิดเพลงผ่านเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือได้เลยนะแล้วเครื่องนี้ฮะเชื่อมต่อได้สูงสุดถึง5เครื่องนะครับ ก็เชื่อมต่อกันได้ทั้งครอบครัวแน่นอนนะครับสำหรับ Bluetooth นะครับ แอร์เป็นแบบสวิตช์บิดนะฮะก็มีทิศทางลมครับความแรงแอร์แล้วก็น้ำยาแอร์นะครับ เกียร์เดินหน้า6 speed ครับถอยหลัง1เกียร์นะฮะตัวนี้มีมาให้เรียบร้อยนะฮะ เบรกมือครับขนาดใหญ่ครับ ใช้งานง่ายๆฮะ วัสดุหุ้มเบาะหนังก็สีสันสวยงามนะครับเป็นสีดำนะครับสีเดียวกับภายในของตัวรถยนต์เองนะฮะ ที่เก็บของมีให้นะครับตรงนี้ผมมีการหุ้มเจ้าตัวหนังให้ด้วยนะครับ เบาะด้านข้างนะครับสำหรับฝั่งคนขับครับปรับเอนได้แล้วก็ปรับสูงต่ำตามสรีระคนขับได้เลยนะครับ คันนี้สวยงามจริงๆนะฮะตัวนี้ก็คุณลูกค้าออกเป็นคันที่2แล้วนะครับเพราะว่ามั่นใจในตัว Toyota มากนะครับนอกจากเครื่องยนต์มีความแข็งแรงแล้วนะครับใช้งานได้อย่างยาวนานคันนี้รับประกันให้มากถึง5ปีนะครับหรือ 150,000 กิโลเมตรแล้วแต่ระยะใดถึงก่อนนะฮะอันนี้หลายท่านอาจยังไม่ทราบนะครับเป็นเรื่องของแรงดันตัวลมยางนะครับอยู่บริเวณข้างประตูตรงนี้นะครับ เปิดฝากระโปรงหน้าและถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายนะครับเจ้าตัวคันนี้รองรับดีเซลทุกตระกูลนะครับไม่ว่าจะเป็น B10 B7 สูงสุดถึง B20 ได้ด้วยนะครับ สวยงามจริงฮะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องบ้างดีกว่านะครับ ว่าเขาจัดวางเครื่องยังไงกันบ้างนะครับหลายๆคลิปที่แล้วผมพาดูนะเดี๋ยวคันนี้จะบอกวิธีการเช็ค เจ้าตัวน้ำมัน ต่างๆฮะสารเคมีต่างๆก่อนการส่งมอบนะครับโตโยต้าก็ยังมีการเช็คน้ำมันเบรกคลัตช์นะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะมีความเรียบร้อยฝาปิดสนิทไหมนะครับระดับน้ำยาอยู่เหมาะสมไหมนะครับก็จะมีขีดล่างขีดบนบอกอยู่นะครับขีดล่างก็คือ ไม่ต่ำกว่าขีดล่างไม่เกินขีดบนถือว่าปกตินะฮะน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยนานมากกว่าจะเปลี่ยนนะฮะ160,000 กิโลเลยทีเดียว น้ำมัน power อยู่ตรงนี้นะฮะขีดล่างขีดบนนะฮะตัวนี้ก็ทุกๆ 40,000 มีการตรวจเช็คให้นะครับ ฝาปิดน้ำมันเครื่องก็เรียบร้อยนะครับการเช็คน้ำมันเครื่องดึงออกมาดูฮะจะมีการตรวจสอบทุกคันก่อนส่งมอบนะครับ ระดับน้ำมันเครื่องเหมาะสมก็คือมันจะมีจุด2จุดนะฮะน้ำมันเครื่องต้องอยู่ระหว่างนี้ฮะอย่าต่ำกว่าขีดล่างอย่าสูงเกินขีดบนนะครับถือว่าปกติครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเองก็เปลี่ยนทุกๆ6เดือนหรือว่าทุกๆ 10,000 กิโลเมตรแล้วแต่ระยะใดถึงก่อนนะครับที่ศูนย์บริการโตโยต้าทั่วประเทศด้วยนะครับ นี่สายไฟต่างๆก็เรียบร้อยนะฮะไม่มีการกัดของหนูหรือว่านู่นนี่นั่นนะฮะดูความเรียบร้อยความแน่นนะฮะกล่องฟิวก็อยู่ตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่เองเป็นแบบน้ำนะครับก็มาดูแบตเตอรี่นะฮะดูว่าโอเคปกติขั้วบวกขั้วลบมีอะไรปิดปกติฮะ ตัวน้ำกลั่นก็อยู่ในเกณฑ์ปกติฮะก็ตรวจสอบน้ำยาเช็ดกระจกน้ำยาฉีดกระจกตรงนี้ก็มีการใส่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นน้ำยาสีฟ้านะฮะ น้ำยาเช็ดกระจกโตโยต้าที่ติดให้นะเป็นแบบ เคลือบตัวกระจกด้วยนะครับทำให้แบบ มันล้างกระจกได้อย่างสะอาดนะฮะ ก็จัดวางสวยงามเรียบร้อยสมบูรณ์แบบครับ ตอนนี้ก็รอลูกค้ามารับรถนะครับ วันนี้คุณลูกค้าคุณประสิทธิ์นะฮะกับครอบครัวก็ซื้อเป็นคันที่2แล้วนะครับคันแรกเป็นตัว Toyota Revo Pin เอ้ย Toyota Vigo Champ นะครับตัวยกสูงนะฮะ นี่ฮะส่งมอบเรียบร้อยนะครับตรงนี้ มีการถ่ายรูปส่งมอบอย่างสวยงามนะครับ ก็แสดงความยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะครับพี่ประสิทธิ์ยืนถือกุญแจอย่างหล่อนะครับ แล้วก็สมาชิกในครอบครัวฮะ เป็นครอบครัวเงินล้านนะครับ อาชีพค้าขายนะครับ ขยันมากนะครับคันนี้เป็นคันที่2แล้ว ชื่นมื่นยินดีไปเลยทีเดียวนะฮะอันนี้เป็นคุณลูกเขยนะฮะคุณลูกชายนะครับกับคุณลูกสาวนะครับ
โอเคครับเรียบร้อยนะ ยินดีด้วยครับโชคดีนะฮะ
ก็เนี่ยฮะเป็นคันเดิมและคันใหม่นะครับที่ออกวันนี้นะก็แสดงความยินดีกับคุณประสิทธิ์และครอบครัวมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ประสิทธิ์และครอบครัวมากที่ให้เสน่ห์ดูแลคันที่2แล้วนะครับขอให้โชคดีมีชัยร่ำรวยร่ำรวยนะฮะ ก็เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับไปทางไหนก็ให้ได้แต่เงินล้านนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็มีความสุขมากๆกับการใช้รถโตโยต้านะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับต้องการเป็นครอบครัวโตโยต้าครับติดต่อเสน่ห์โตโยต้าสุรินทร์ได้เลยนะครับผมจะให้เบอร์โทรไว้หลังคลิปนะฮะก็ติดต่อโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับอยากได้คันไหนติดต่อได้ทั้ง รีโว่ รถเก๋งทุกอย่างมีหมดนะครับรถ Fortuner มีหมดนะครับขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ สำหรับช่วงสุดท้ายของคลิปนะฮะขออนุญาตนะครับ นำเสนอภาพสุดประทับใจนะครับเป็นภาพวันส่งมอบรถยนต์นะครับก็คือวันนี้วันที่ 25 มกราคมนะครับก็ยินดีกับ คุณลูกค้านะฮะคุณประสิทธิ์แล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับกับรถคันใหม่นะครับ ฝากทุกท่านนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เสน่ห์โตโยต้าสุรินทร์ด้วยนะครับขอบพระคุณและขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ